สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวร้านกาแฟนะคะ คอคอกาแฟค่ะ บรรยากาศสวยๆค่ะ น่านั่งน่าทาน กาแฟร่มรื่นค่ะ เย็นสบายค่ะ เป็นกันเองนะคะ บริการประทับใจนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ